สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวย่าอ่านก่อนเด้อนะคะ นี่มีจอหน้ารถนะ ติดเครื่องติดหน้ารถใหม่หมดเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวย่าอ่านกันเด้อค่ะ คุณ FC ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ ว่าไงว่าไงนะคะ <laughs> คุณกาญจนานะคะ คุณมาริสาสวัสดีค่ะนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ คุณกฤษณานะคะ วันเข้ากรุงเทพวันเข้ากรุงเทพร้องเพลงอะไรเอ่ยนะคะ ค่ะพี่ชาติชายนะคะ คุณกาญจนาลุคนี้ลูกสาวของพ่อพ่อแม่แม่น่ารักมากใช่ค่ะ จริงๆนะพ่อพ่อแม่แม่นะคะแอดย่าขอถามพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ว่าเราอยากเห็นลูกเราลุคไหนนะคะ แอดย่าอยากเห็นลุคที่น่ารักที่สุดนะคะ ก็คือนะคะแบบ อันไหนก็น่ารักหมด แต่ที่สุดนี่คือที่แต่งตัวเป็นนะคะไว้ผมยาวหรืออะไรหรือลุคนี้แอดย่านะคะ ชอบทุกลุคแต่ว่าชอบที่ลูกนะคะ น่ารักน่ารักมากแอดย่าไม่มีลูกนะคะ เดี๋ยวว่าง จะส่งเพลงน้องต้นข้าวเป็นเพลงเร็วให้นะคะย่าขอบคุณค่ะนะคะ คุณคงศักดิ์วันนี้แอดย่าค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดน้องใช่ไหมครับ ค่ะ คุณไพศาลแอดย่าอยู่เชียงรายนะจ้า แอดย่าไม่ได้อยู่นะคะย่ามากลับมาแต่วันนั้นแล้วนะคะ เลยไม่ได้อยู่ค่ะไม่แอดย่ากลับเชียงรายค่ะ คุณไพศาลค่ะนะคะ วันนี้น้องร้องที่บางเขนกรุงเทพสวัสดีครับแอดย่าจ้าคุณคงศักดิ์ค่ะนะคะช่วงนี้งานแข่งเรือเยอะมากผมดูแข่งเรืออยู่ <laughs> ใช่ไหมนะคะ เพลงสุดท้ายที่กรุงเทพของคุณสุนารีเพราะมากใช่ไหมหนูต้องร้องใช่ไหมนะคะ อยู่บ้านนาดีๆ ไม่ว่าดีจึงหนีหน้า มา เบื่อต้องทนทำนา จึงจากมาไม่สนใจ ใคร จะเตือนเหมือนคำยั่วยั่วหนูมันร้องได้ทุกเพลงค่ะคุณ FC สุดท้ายที่กรุงเทพใช่ไหมหยอดตู้เพลงเลยนะคะ ขอเลยขอเลยนะคะ ขอลูกสาวเลยค่ะ <laughs> ใช่ไหมนะคะ ขอให้โลกใจดีกับหนูตลอดไปนะคะ คือให้หนูมีคนรักมากมาย แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆนะคะแอดย่าขอบคุณนะคะ โลกที่ใจดีกับหนูนะคะ คุณ FC ค่ะ ค่ะ คุณมาริสาค่ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะ ขอให้ลูกใจดีกับธิดา ลูกทุ่งของเรานะคะ ลูกสาวค่ะ ใช่นะคะ ร้องอะไรนะ ร้องแหบย่าร้องแหบมีเสน่ห์ <laughs> เสียงย่าแหบนะคะขอบคุณค่ะนะคะ FC ไม่หนีต้นข้าวก็สู้ฝนตกโค เยอะเลยนะคะเล่นมันมากใช่นะคะเมื่อคืนไอ้ย่าดูผ่านช่องลุงนะคะก็คุยกับลุงเนาะไอ้ย่าก็ได้คลิปนะคะเคยคุยกับลุงจ่าไว้นะคะ ขออนุญาตเนาะลุงจ่าไว้นะคะคุณ FC ใช่ นะคะหนูไปที่ไหนมีแต่คนรักพ่อพ่อแม่แม่รักหนูนะคะขอหนู นะคะมีแต่คนรักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็มีสิ่งดีๆมีงานเข้ามาเยอะๆเงินทองไหลมาเทมานะคะค่ะช่องเฮียค่ะหมูหมุนตลอดใช่ไหมเมื่อคืนเหรอแต่ช่องลุงจ่าไม่เป็นไรนะคะสวัสดีค่ะคุณ FC ค่ะใช่ใช่ไหม ใช่ไหมช่องลุงช่องที่แรกช่องลุงจ่าก็โดนเหมือนกันนะคะช่องลุงจ่าออสก็โดนเหมือนกันนะแต่ตอนหลังมาแจ่มนะคะ นะคะดีใจกับลูกสาวคนเก่งนะคะมีครบทุกอย่างนะคะหัวข้อแอดย่าก็คือลูกมีพ่อมีแม่อยู่ใกล้เป็นกำลังใจนะคะแล้วยังมีแม่แม่ FC แฟนคลับที่รักหนูมากมายค่ะ ลุงสมพรไม่หมุนคนอื่นๆเลี่ยนหัวแตกลื่นหัวแตกใช่ไหม <laughs> ค่ะคุณชูชาติสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกสาวนะคะเขาเรียกว่า เขาดังนะคะดังเป็นพลุแตกแล้วนะคะขนาดงานเนาะงานระดับประเทศนะคะก็มีนะคะนักร้องชื่อดังนะคะ รุ่นก่อนรุ่นพี่เนาะเขาเรียกว่ารุ่นพี่ ก็คือรุ่นนะคะของอันวันนั้นมีนะคะมีพี่ก้องห้วยไร่แล้วก็ลูกสาวเรานะคะที่ได้ร้องเพลงในงานนะคะกีฬานะคะ เขาเรียกว่านะคะ King Club นะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะคุณ FC สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใช่นะคะเนาะไม่ธรรมดาจริงๆค่ะคุณ FC ลูกสาวเรานะคะเขาเรียกว่าระดับ ได้ร่วมงานกับ ระดับแนวหน้าค่ะคุณกิตค่ะเข้าดูงานนะคะในกลุ่มปิดเหมือนพุ่มพวงเลยใช่ค่ะ จากเด็กเปิดหมวกนักร้องบ้านนอกคนเก่งที่สุดนี่แหละนี่แหละคำนี้แหละนะคะใช่จากเด็กเปิดหมวกร้องเพลงนะคะได้วัน200-300 บาทเนาะ เข้าสู่แบบ เขาเรียกว่า เป็นอะไรที่ ไม่รู้เอาอะไรมาเปรียบนะคะ ที่ โลกใจดีกับหนูนะคะแอดย่าขอให้โลกใจดีกับหนูแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอให้หนูนะคะ ดังๆปังๆนะคะ ใช่ค่ะ ผมอยากให้ค่ะ ละครค่ะอยากอะไรนะคะ เหมือนละครชีวิตใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะคะ ผมอยากให้นักร้องละครชีวิตถ้าร้องได้นะใช่ไหมอยากให้น้องร้องละครชีวิตใช่ไหมคุณ FC น้องเขาร้องได้ทุกอันเลยนะคะ ละครชีวิตนี่เป็นเพลงของใครคะคุณ FC คะเป็นเพลงของใครเอ่ยนะคะ ละครชีวิตนี่เป็นเพลงของใคร นะคะ เป็นเพลงของใครเอ่ยนะคะ เป็นเพลงของใคร ไมค์ ภิรมย์พร เออหนูเหมือนหนูเคยร้องนะละครชีวิตหนูร้องในรายการนะคะดวลเพลงชิงทุนนะคะ หนูร้องในรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ หนูร้องในรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ คุณ FC เดี๋ยวไอ้ย่าไปดูเขามีที่จอดข้างหน้าไหมนะคะ หรือยังไงนะคะ เหมือนพี่เขาอยากย้ายรถไปทางโน้นนะคะ ใช่ไหมเอ่ยนะคะ ดวลเพลงชิงทุนนะคะ ใช่ไหมนะคะ พุ่มพวงค่ะ อะไรนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสำเริง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามานะคะ พูดคุยทักทายกับแอดย่านะคะ แอดย่านะคะ อยากให้โลกนะคะ ใจดีกับลูกของเราแบบนี้ตลอดไป ให้ลูกมีคนรัก พุ่มพวงก็ลำบากใช่ค่ะคุณกฤษณานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ FC น้องต้นข้าวจากสมุทรปราการสวัสดีค่ะ ชีวิตหนูนะคะจะบอกให้ ไม่ต่างกับ ศิลปินในดวงใจของหนูเลยนะคะ คุณ FC เหมือนแม่ผึ้งทุกอย่างเลยนะคะ คล้ายๆกันเลยชีวิตหนูค่ะ ชีวิตหนูเหมือนแม่ผึ้งมากเลยนะคะ แม่ผึ้งตอนเด็กก็ลำบากนะคะ นะคะ คุณสำเริงค่ะ ลูกสาวค่ะ ตลอดค่ะ อบอุ่นอะไรนะคะ เดี๋ยวแอดย่าดูก่อนเด้อค่ะ จริงๆนะคะ คุณ FC ตอนนี้ลูกสาวกำลังอบอุ่นครับ ใช่ค่ะคุณสำเริงค่ะ กว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ยากมาก น้องสุดยอดมากย่าและคนอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังใช่แอดย่าขอบคุณทุกคนเลยและคนหนึ่งที่เราลืมไม่ได้